ปุ๋ยจาก10กระสอบ
เชื่อที่เขาบอกมาลดปุ๋ยเคมีลงได้เลย
ตอนโตออกมาเนี่ยตั้งท้องแล้วก็ตอนที่พี่ฉีดครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนออกรวงเนี่ยตอนนั้นภาพที่พี่เห็นเป็นไงบ้างสวยไหม
สุดยอดมั่นใจว่ายังไงเนี่ยใส่รถเนี่ยกระบะแทบฉีกอ่ะ
โดนพายุแล้วล้มเสียแล้วในหน้าเนี่ย
ใช่ถึงมันจะเสียหายในส่วนที่เกี่ยวไม่ได้แต่ส่วนที่ได้มาก็ยังภูมิใจเพราะถ้าไม่ใช้ 4Tree ผมต้องซื้อปุ๋ยเพิ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงอุบลราชธานีอีกครั้งนะครับแล้วก็เรามาพบเกษตรกรนะครับไม่ใช่เป็นเกษตรกรระดับชาวบ้านธรรมดามีดีกรีเป็นถึงท่านผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านนะครับเรามาเจอท่านเพราะท่านใช้ผลิตภัณฑ์ 4T แล้วประทับใจสุดๆเรามาฟัง การใช้จากท่านโดยตรงเลยแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ผู้ใหญ่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่กิตตินันท์กุรีวันหรือผู้ใหญ่อ้วนนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลค้อน้อยอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ทราบว่าพี่ผู้ใหญ่เนี่ยทำนาด้วย
ใช่ครับ
กี่ไร่อะครับ
ผมทำนาอยู่ทั้งหมด21ไร่
21 ไร่
ฮะ
เห็นบอกว่าปลูกข้าวหลักๆก็คือพวกหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิครับ
หอมมะลิก็ปลูกทุกปี
หอมมะลิ ก็ทุกปีจะเป็นข้าวหอมมะลิซะส่วนใหญ่ส่วนน้อยก็จะเป็นข้าวเหนียว เป็นกข6
กข6
ครับ
แล้วก็หอมมะลิ
เป็นข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิ105
105
เป็นข้าวหอมมะลิที่ในโซนนี้จะปลูกเยอะที่สุด
เขตอีสานต้องทราบนะครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมปลูกสายพันธุ์ข้าวก็คือหอมมะลิ
ปลูกเยอะที่สุด ใช่ฮะ
โดยธรรมชาติเนี่ย อายุการปลูกนี่กี่เดือน3 เดือน5 เดือน7 เดือนกี่เดือนนะประมาณ
ก็ประมาณ6เดือน
6 เดือน
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเก็บ6เดือน
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมของการปลูกหอมมะลิในโซนภาคอีสานนะฮะ
6 เดือน เป็นข้าวนา ใช่ข้าวนาปี6เดือน
6 เดือน
ใช่ครับ
ในอดีตเนี่ยยุคก่อนๆเลยก่อนที่จะได้รู้จักผลิตภัณฑ์ 4T มาเนี่ย คุณพี่ปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยผมเมื่อสักครู่ได้นั่งคุยกันค่าเฉลี่ยในการเก็บเกี่ยวเนี่ย1 ไร่จะได้ประมาณสักกี่กิโลกรัมครับ
ผมเคยวัดค่าเฉลี่ยนะครับ21ไร่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่320กิโลกรัมต่อไร่ สูงสุดเลยถ้าปีไหนที่ผลดีสูงสุดเลยก็จะไม่เกิน350
เป็นค่าเฉลี่ยตามมาตรฐานเลยนะครับหอมมะลิ105 บ้านเราที่รสชาติดีที่สุดที่ชาวต่างชาติชอบเนี่ยผลผลิตเฉลี่ยประมาณ
ใช่ 350
300-400 กิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็พี่ผู้ใหญ่ก็ทำอยู่ได้ตามเกณฑ์
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คราวนี้แล้วใช้ปุ๋ยเยอะไหมเนี่ยอดีต
ผมใช้ปุ๋ยอยู่ที่บางปีก็9กระสอบ บางปีถ้ามีเงินหน่อยก็12ลูก
ใจป๋าหน่อยก็ให้ปุ๋ยเยอะให้เขาอิ่ม
อ่า กะว่าจะเอาเต็มที่แต่บางครั้งบางทีใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปมันก็บางทีมันก็ไม่คุ้มทุน
มันก็ไม่ตอบโจทย์เราเหมือนกันนะ
เพราะต้นทุนมันสูงสูงสูงโดยใช่เหตุ
ราคาปุ๋ยก็ไม่ใช่100 200 นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ชั่วโมงนี้ปุ๋ยกระสอบเท่าไหร่ครับ
โอ้พันกว่าบาทแล้วครับ
ปุ๋ยเป็นพันเลยนะฮะ
ปุ๋ยเป็นพันกระสอบเป็นพันแล้วครับตอนนี้
แล้วก็
900 800 900พันกว่าบาท
เมื่อกี้บอกว่ากี่ลูกนะฮะในอดีต
12 ลูกสูงสุดคือใช้12ลูก8ไร่นะครับ8ไร่12ลูก
8 ไร่ในอดีตพี่ผู้ใหญ่ใช้12 กระสอบนะครับถ้ากระสอบละพันก็หมื่นกว่าบาทนะพี่นะ
อ่า ครับ 12 หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทตก
แล้ว
หมื่นกว่าบาท
มารู้จักตัวนี้ได้ไง
ตัวเนี้ยเหรอผมเห็นในคลิปในโทรศัพท์นะครับผมดูคลิปดูโทรศัพท์แล้วก็สนใจ ก็ดูก่อนคราวนี้ ผมมีโอกาสได้เจอกับเจ้าหน้าที่ของ 4T ซึ่งผมไปประชุม ผมประชุมอยู่สหกรณ์อำเภอวารินชำราบนะครับผมเป็นกรรมการอยู่ที่นั่น
ก็ไปเจอกันที่สหกรณ์วาริน
ก็ไปเจอพอดี คือผมสนใจอยู่แล้วเพราะว่า
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราเห็นในโทรศัพท์
มันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ใช่
แล้วไปเจอตัวเป็นๆมา
ครับ
ผสมให้ดูมาสาธิตให้ดูในงานประชุม
ใช่ใช่วันนั้นผมก็เลยอุดหนุนมา3
ก็เลย
ซองมาทดลอง
เอาไปลองกันนากี่ไร่พี่
เอาไปลองมานา8 ไร่
8 ไร่พันข้าว
ผมลองแปลงนี้ก่อน8 ไร่
เอาลองแปลงแรก8 ไร่
8 ไร่ที่
ในพื้นที่จริงมันรวมจริงๆมัน20 กว่าไร่แปลงที่บอกว่าใช้ปุ๋ย10
แล้วก็ทดลอง
กระสอบเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
<laughs>
เอาโปรตีนไปฉีด แรกๆน่ะฉีดตอนข้าวอยู่เท่าไหร่
ข้าวได้1 เดือน
ก็เริ่มฉีดเลย
ข้าว1 เดือนก็ประมาณเนี้ย
ตามสูต
ครับตามสูตร
รที่ให้
คราวนี้ตามสูตร
แล้ว
ซึ่งเฮียที่เฮียแกแนะนำแกบอกว่าช้อนเล็กๆนี่แหละ
เนี่ยช้อนแค่นี้นะ
ตอนหนึ่งถังใช่
ต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยนะใครจะไปเชื่อนะ
ครับ <laughs> ว่ามันเล็กนิดเดียว ผมบอกเอ๊ะแต่พอเราเอาลงไปคนเอ๊ะ มันเข้าท่า
เพราะว่าสีมันขึ้นมาเข้มจัดเลย
คือ สีมันจะเข้มเลย
อ่ะ
อุ้ยถ้าเราผสมเยอะกว่านี้มันจะเกินเดี๋ยวอัตรามันจะเกิน
มันจะแรงไปไหม ก็เลยเชื่อ
ก็เลยเชื่อ
แล้วก็ฉีด
ก็ลองฉีดครับ
หนึ่งฤดูกาลของการปลูกข้าวของพี่เนี่ยฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดไป4 รอบ
ตามสูตรบริษัทเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลย
ไม่ผิดเพี้ยนเลย
ครับ
ปุ๋ยจาก10 กระสอบ
ปุ๋ยจาก10 กระสอบผมก็เชื่อที่เขาบอกมาลดปุ๋ยเคมีลงได้เลยครึ่งต่อครึ่งคราวนี้ผมไม่ลดครึ่งต่อครึ่งนะ
พี่ลดเท่าไหร่ครับ
ผมเคยใช้อยู่9 กระสอบถึง10 12 กระสอบผมลดลงมาอยู่เหลือแค่ยูเรีย1
ครับ
กระสอบ15 15นะ
อีกกระสอบ
2 กระสอบ
เป็น3 กระสอบ
เป็น3 กระสอบสังเกตดูข้าวมันเริ่มซัด
พุ่งดี
มันพุ่งขึ้นผมหยุดปุ๋ยเลย ใช้ตัวนี้ตัวเดียว จนถึง
จนถึงใกล้ๆเกี่ยวเลย
ใกล้ๆเกี่ยวเลย
แล้วเห็นบอกว่า ใบก็เขียวโรคเข้าไหม
ไม่มีเลยครับโล่งไม่มีข้าวเขียวงาม
แมลง
แมลงก็ไม่มี
หนอนกอ
นอนกอก็ไม่เจอ
หนอนห่อ
นอนห่อก็ไม่เห็น
หนอนม้วนใบ
นอนบนใบก็ไม่มีที่เคยเป็นใบแดงๆอะไรนะก็ไม่มีนะ
เรียกว่า
ปีที่ผ่านมา
ยาฆ่าแมลงไม่ได้แอม
ไม่ได้ฉีดเลยครับ
ยาฆ่าเชื้อรา
ครับไม่ได้
ฉีดแค่
ฉีดแค่โปรที
โฟที
ครับ
แล้วเพื่อนบ้านที่มาเห็นนาของพี่เขาว่าไง
เขาก็มาทักผู้ใหญ่อ้วนฉีดอะไรทำไมไม่ปิดจมูกเขาว่า ผม
โดยปกติคือถ้าเราฉีดเราต้องปิดใช่ป่ะ
ใช่ผมบอกอ๋อเป็นฮอร์โมน มันผมฉีดฮอร์โมนทางใบ
พูด ก้อมแก้มไปก่อนเขารู้สึกว่าเราสบายใจฉีดฮอร์โมนเขาได้สบายใจด้วยอ๋อฉีดฮอร์โมน
ครับ ครับครับ ใช่ใช่ผมฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรฉีดทางใบเขาก็มาดูเขามาเห็นซองไอ้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเขาก็มาถามผมบอกผมไม่ได้มาจากตรงนั้นตรงนี้
อ๋อ
ที่ซึ่งถ้าสนใจที่ร้านผมก็มีขายเขาก็มาเอาไปทดลอง
เหรอแล้วเขาไปลองแล้วเขาได้ดีไหม
ดี ได้ดี
คนที่เขามาเอาโฟทีจากพี่ผู้ใหญ่ไปใช้เนี่ยแต่ละคนที่เขาไปใช้เนี่ยมีเขากลับมาตำหนิเราไหมหรือเขามาบ่นไหมว่ามันไม่ดีเลยมีไหมฮะ
ไม่มี
ส่วนใหญ่เขามาซื้อเพิ่มมาใช้เพิ่ม
มีมา มีมาบ่นมีอยู่ช่วงมาบ่นเหมือนกันของหมด
ของหมดโอ้โหนึกว่าบ่นเรื่องอะไรเพื่อนบ้านที่มาดูข้าวของผู้ใหญ่ตอนนั้นเขาชมว่าไงบ้างฮะ
โดน เขาบอกข้าวฉีดฮอร์โมนทำไมมันงามงามกว่าทุกปี
อ๋อฉีด 4T เนี่ยไม่งาม
ฉีดโฟทีทำไมมันงามกว่าทุกปีแล้วฉีดยังไงผมก็แนะนำให้เขา
อืม อืม
เนี่ยผมใช้อยู่แค่นี้แล้วก็ผมฉีดโฟทีแค่4 รอบเนี่ยรอบสุดท้ายที่ผมจะฉีดช่วงข้าวออกรวงนะครับช่วงนั้นข้าวออกดอกแล้ว
อ่า ช่วงรวงใกล้ๆจะสุก
ใช่ใช่ครับ
กำลังจะเปลี่ยนสีเป็นเนี้ย
กำลังงามเลยแหละช่วงนั้นก็ฉีดช่วงสุดท้ายเล็กๆตอนที่มันขึ้นมาใหม่ที่ยังไม่ได้ฉีดมันก็ยังไม่งามเท่าไหร่นะครับ
ก็คือ อ่า ก็
ช่วงนี้ผมก็เริ่มฉีด 4T ก่อน
อ่า
พอฉีด 4T ไปรอบแรกเสร็จแล้วปุ๊บผมก็มาหว่านปุ๋ยพอดีว่าข้าวมันขึ้นคราวนี้
ข้าวมันพุ่งสวยเด่นเลย
ข้าวมันพุ่งขึ้นมาเอ้ย พอผ่านไปสัก7 วันผมก็ลงไปดูเอ้ยเอาไงดีวะก็รอก่อนเพราะว่าผมกลัวมันสำลักปุ๋ย
อืม กลัวว่ามันเกิน
มา
ความต้องการแล้วมันจะเสียหายอืม
เกินความต้องการ หยุดก่อนพอหยุดไปอีกได้อีกอาทิตย์หนึ่งปุ๊บผมก็ลงมาดูเอ้ยได้เวลาได้ระยะผมก็เลยไปฉีด 4T ซ้ำ
อืม
ก็ฉีดไประยะระยะมาเรื่อย
ตามสูตร4 ครั้งแล้วม
ตามสูต รมาเลย
ีหว่านปุ๋ยอีกรอบไหม
ไม่มีครับ
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวเลย
ตอนโตออกมาเนี่ยตั้งท้องแล้วก็ตอนที่พี่ฉีดครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนออกรวงเนี่ยตอนนั้นภาพที่พี่เห็นเป็นไงบ้างสวยไหม
สุดยอดมั่นใจว่ายังไงเนี่ยใส่รถเนี่ยกระบะแทบฉีกอ่ะ
เพราะว่าโดยปกติค่าเฉลี่ยมัน320กิโลต่อไร่
ใช่ใช่
ถ้าพี่ประเมินโดยสายตาพี่ว่าเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมว่าไม่ต่ำกว่าไร่ละ700-800 โลในความรู้สึกณตอนนั้นนะตอน
ในความเป็นมืออาชีพ
น่าครับ
ในความเป็นชาวนาของเราอ่ะ
ไม่น่าต่ำกว่า700กิโลเนี่ยได้แน่แน่
เหตุผลที่พี่คิดว่ามันจะได้ถึง700โลเนี่ยรวงเป็นไงรวงมันรีบหรือรวงมันยังไงพี่ถึงคิดถึง700 โล
โอ้มันเต็มทุกส่วนแหละจรดปลายเลย
ตั้งแต่โค
โคน จรดปลาย
นรวง
ใช่ใช่
ยันปลายรวง
ใช่
ข้าวทุกเมล็ดนี่แต่งเต็มน้ำหนักรวงนี่โนไม่เห็นเลยใช่ไหม
ครับ ครับแต่ว่าผมก็สังเกตดูนะว่าทำไมข้าวรวงมันโตขนาดเนี้ยมันรู้สึกว่าเวลาลมพัด
เรือพัดธรรมดาโยกตามลมเย็นนะนะ
เอื่อย มันเริ่ม มันเริ่มโยกเริ่มเนี่ยผมไปสังเกตดูตอนเย็นนะ
อืม
ถ้ามีลมมีอะไรข้าวมันจะเริ่มโยกเริ่มเอ๊ะ
อืม
มันจะหนักเกินไหมวะก็คิดอยู่นะ
แล้วพี่เจอปัญหาอะไรครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับ
ปัญหาหลักคือธรรมชาติไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เพราะว่า ช่วงเดือนตุลาคมมันมีพายุเข้ามาแล้วก็มีลมคืนแรกนะครับลมเข้ามาช่วงวันที่25ประมาณวันที่25ตุลา
อืม
กลางคืนก็มีลมตอนเช้าผมก็ลงไปนาโอ้โหไอ้ที่ว่างามๆเริ่มนอนแล้วครับอีก2 วันต่อมาพายุเข้ามาอีกคราวนี้จากงานเดียวนะแปลงเดียวมันจะมีอยู่ของผมจะมีอยู่3ล็อก
อืม เออ
ปรากฏว่านอนทั้งนาเลยคราวนี้
คือทั้งโซนนี้เสียหายหมด
ใช่ใช่
แล้วคนที่คนอื่นเขาล้มเขาได้เกี่ยวกันไหมพี่
ก็เขาก็ได้เกี่ยวอยู่นะแต่ว่าพูดถึงรวงข้าวมันไม่เหมือนของผม
เหรอ รวงของเขาไม่เหมือนรวงของเรา
มันจะแตกต่างจาก 100% ที่ตั้งเป้า
ถอดใจเลยมั้ยพอเห็นข้าวล้มนี่กะว่ายังไงขาดทุนแน่ๆไหม
มัน ก็ส่วนหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้าวนะไปเห็นข้าวมันอยู่ในน้ำน่ะมันอยู่ในโคลนน่ะ
อืม อืม
ซึ่งมันเกี่ยวไม่ได้มันกวักไม่ได้
อืมอืม
นั้นก็ต้องยอมทิ้งไป
อืม
ก็ได้แต่ส่วนบนที่มันข้าวมันล้มอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะเขาเรียก
เงยขึ้นมาหน่อย
เงยคอ
ขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อยก็จะได้ส่วนเนี้ย
ได้มาเยอะไหมข้าว
ก็ได้ ได้พอสมควรเลยแหละ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีทุกๆ ปีที่ไม่ได้ใช้ตัวเนี้ย ผมก็ยังถือว่าผมยังมีกำไร ยังถือว่าผมยังได้เท่ากับทุกๆ ปีที่ทำ
คือ
ที่ไม่ได้ใช้ 4T
เดี๋ยว โดนพายุแล้วล้มเสียแล้วในหน้าเนี่ยเกี่ยวไอ้ส่วนที่แบบเหลือนิดๆหน่อยๆนะ
ใช่ ครับ ครับ
ยังได้กำไรอีกเหรอ
ถึงมันจะเสียหายในส่วนที่เกี่ยวไม่ได้ แต่ส่วนที่ได้มาก็ยังภูมิใจ
ก็ยังเหลือ
ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้มาช่วยผมว่าผมก็
ขาดทุนแน่ๆพังแน่รอบนี้คือถอดใจแน่
แน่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 อะไรที่ขาดทุนรู้ไหมเพราะถ้าไม่ใช้ 4T ผมต้องซื้อปุ๋ยเพิ่ม ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็จะมาเก็บเกี่ยวได้น้อยๆผมว่าผมไม่คุ้มทุนไม่คุ้มแน่
ไม่คุ้มแน่ ก็อันนี้เป็นความประทับใจของพี่ผู้ใหญ่ที่เล่าให้ฟัง
ครับ คือชาวบ้านที่ข้างๆนาผมที่เขามาใช้เอาไปใช้อ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มี 4T ก็คงยังมีเขาปลูกสวนปลูกอะไรด้วยเขาก็พูดเหมือนกับผมเนี่ยแหละ
ถ้าคงไม่มี 4T ก็คงจะขาดทุนไปมากกว่านี้
ขาดทุนไปมากกว่านี้
เท่ากับว่า 4T เป็นฮีโร่มาช่วยชีวิตเขา
ครับ
ในช่วงปี 66 ที่ผ่านมา
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ถือว่า ถือว่าสุดยอดเลย
ก่อนที่จะจบรายการต้องให้พี่ผู้ใหญ่เนี่ยฝากความประทับใจให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกช็อตหนึ่งครับ
ผมมีความประทับใจและก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ 4T นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลองให้รีบลอง แล้วก็จะได้รู้สึกรู้ว่าประสิทธิภาพของเขามาตรฐานขนาดไหนเหมือนที่ผมใช้มานะครับ ไม่ใช่ว่ามาโอ้อวดคุยนะครับ คือผมมีประสบการณ์จริงนะครับ เพราะนั้นขอบอกต่อนะครับ 4T ครับทดลองได้ครับ เชิญครับ
ครับทีมงาน 4T ต้องขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่อีกครั้งครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ